ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนเกี่ยวกับการสอนท่าหมอบอย่างนี้ค่ะ โดยที่นะคะเริ่มแรกนะคะ เราต้องฝึกให้น้องหมาเนี่ยฝึกท่าขอมือให้ได้ให้แม่นๆก่อนนะคะ ถึงจะฝึกท่าหมอบต่อไปค่ะ อย่างเช่น Hi good boy Hi good boy Hi good boy อย่างนี้นะคะ จนเมื่อคล่องแล้วเนี่ยนะคะ แทนที่เราจะขอมือเนี่ยเราก็ให้ขอมือที่พื้นแทนค่ะ Hi Hi อย่างนี้ค่ะ เป็นต้นนะคะ อย่างนี้ก็คือทำได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มพูด keyword พร้อมกับท่าทางค่ะ Sit down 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 no sit down down good boy อย่างนี้นะคะ จนจนหมาเนี่ยจำจำได้คล่องๆนะคะว่าคำว่า down ของเราเนี่ยก็คือต้องการให้หมอบลงไปค่ะ Sit down no down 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 good boy อย่างนี้ค่ะ